ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่หกเดือนสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้แอดก็เพิ่งได้ลงคลิปเก็บตกงานเนาะค่ะเนาะเก็บตกงานพิธีอัญเชิญหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ขึ้นประดิษฐานที่วัดบ้านราชดำริเด้อค่ะพี่น้องเด้อตำบลน้ำโสมอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาผู้ใดมีโอกาสก็ขึ้นไปสักการะบูชาเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อซึ่งเพิ่นประดิษฐานอยู่เทิงหั้นเด้อค่ะ ค่ะสำหรับค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้เอาหลวงพ่อไปพักพิงอยู่ที่อู่ชาญวิทย์เด้อค่ะเด้อค่ะผู้ใดแวะเวียนไปทางนั้นก็เอารถไปซ่อมนำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นบริการเป็นกันเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แอดจะพาไปติดตามคลิปกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแก้วพาเพลินเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้แอดอยู่ที่อำเภอน้ำโสมนะคะจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเพิ่นสิมีบุญใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เพิ่นก็ได้มาฮอดแล้วนะคะตอนนี้ตอนนี้เพิ่นก็กำลังพากันร่วมมือร่วมใจกันเนาะค่ะพี่น้องกำลังจะพากันตกแต่งเนาะค่ะเนาะค่ะตกแต่งรถเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นจะแห่มื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดว่างหรืออยากร่วมบุญนำกันก็เชิญเด้อค่ะพี่น้องเด้ออำเภอน้ำโสมตำบลน้ำโสมอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะพี่น้องเด้อภูหินขาวเนาะค่ะเนาะค่ะเอาแอดจะพาไปส้มไกลๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นกำลังตกแต่งรถเด้อค่ะพี่น้องเด้อตอนนี้ค่ะอันนี้ก็คือรถร่วมทำบุญเนาะค่ะเนาะขอเชิญร่วมทำบุญเนาะค่ะเนาะค่ะซึ่งเป็นรถที่เพิ่นยกนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือป้ายเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะอันนี้ก็คือป้ายทะเบียนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาผู้ใดมักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคพี่น้องก็พิจารณาเอานะคะพี่น้องเนาะค่ะอ่าอันนี้อาจารย์เพิ่นก็กำลังเคร่งขรึมเด้อค่ะตอนนี้อันนี้อาจารย์ปองเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาเดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งอีกคันหนึ่งเนาะค่ะเนาะซึ่งเป็นอันนี้ก็แม่นบ่ค่ะอาจารย์ค่ะอันนี้ก็คือขบวนที่เพิ่นจะแห่มื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอันนี้ก็คือป้ายทะเบียนรถเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันนี้สิ่งเพิ่นรถที่เพิ่นจะแห่เนาะค่ะเนาะค่ะเฮากำลังพากันจัดเนาะค่ะรวมแรงรวมใจกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้ออื่นจั่งใดก็ขอเชิญเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยู่ใกล้เนาะค่ะเนาะค่ะอำเภอน้ำโสมเด้อค่ะตำบลน้ำโสมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วัดภูหินขาวเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็คือคันที่สองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สามเจ็ดแปดเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะ เอาจังใดก็ให้พี่น้องพิจารณาเด้อค่ะเด้อ กะให้มาร่วมบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คือแอดเชิญร่วมบุญไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็คือองค์หลวงพ่อเนาะค่ะเนาะ ที่เราจะได้เอาขึ้นเนาะค่ะ อันนี้ก็คือ เศียรเนาะค่ะเนาะ เศียร เจ็ดเศียรเนาะค่ะ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ เอานี่ทีมงานเนาะค่ะเนาะ อันนี้จัดดอกไม้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เอาอันนี้ทีมงานจัดแต่งดอกไม้เนาะค่ะ ทางนี้จัดแต่งดอกไม้นะคะ ค่ะ
ขึ้นไปใส่
ขึ้นไปใส่ตรงไหนค่ะ อ๋อค่ะ ไป เอาพี่น้อง อันนี้ก็คือที่เพิ่นประดับเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คือพานพุ่มคือหยังเพิ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นได้เฮ็ดเนาะ ค่ะ เอาจังใดก็เชิญชวนพี่น้องเด้อค่ะ เด้อ มาร่วมบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ
ตรงนี้ได้ไหม
ค่ะ อันนี้เนาะค่ะที่เป็นป้ายเนาะค่ะเนาะ ขอเชิญร่วมทำบุญขบวนอัญเชิญหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เนาะค่ะพี่น้อง ขึ้นไปประดิษฐานเนาะค่ะเนาะ ณ วัดป่าราชดำริเนาะค่ะ ภูหินขาว ตำบลน้ำโสม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันเสาร์ที่ ห้า สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะเนาะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจัดพิธีเนาะค่ะเนาะ ขบวนค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นฝ่ายที่เพิ่นจัดดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นจะร่วมแห่ขบวนมื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ เอาจั่งใดก็เชิญชวนพี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็เชิญชวนให้มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซึ่งเป็นบุญใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ที่เราจะได้อัญเชิญเพิ่นไปประดิษฐานเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้จะเป็นทีมใบตองเนาะค่ะทางนี้ ใบตองค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือทีมใบตองเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาจังใดค่ะ ค่ะ อันนี้เพิ่นกำลังหาน้ำกินค่ะทางนี้ มีแต่สาวสวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เอาจังใดก็ให้พี่น้องผู้ใดอยากมาร่วมบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จังใดก็เชิญชวนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซึ่งเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นจะแห่ เวลาเก้านาฬิกาเด้เนาะที่เพิ่นจะแห่ค่ะ เก้านาฬิกาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ เอาจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้เนาะค่ะเนาะ อยากมาร่วมบุญก็มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ ซึ่งเพิ่นสิได้อัญเชิญประดิษฐานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอให้มาร่วมบุญด้วยกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ล่ะค่ะคือองค์ที่ว่าหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นจะอัญเชิญขึ้นมื้ออื่นอันนั้นก็คือเป็นองค์ใหญ่ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะซึ่งเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันเนาะค่ะผู้ใดว่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อจั่งใดก็เชิญชวนมาเนาะค่ะเนาะอันนั้นทีมงานดอกไม้เพิ่นค่ะดอกไม้เพิ่นก็มาอีกแล้วค่ะแล้วเพิ่นก็สิได้ผูกผ้าผูกหยังค่ะผู้ใดว่างก็เชิญเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแก้วพาเพลินเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้แอดก็อยู่ที่ตำบลน้ำโสมอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะซึ่งมื้ออื่นนี่เพิ่นจะมีบุญใหญ่เนาะค่ะเพิ่นแห่
ได้ทำนี่ละจับหลายเลยสิรุด
แห่หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เนาะค่ะซึ่งเพิ่นสิประดิษฐานเนาะค่ะขึ้นวัดบ้านราชดำริเนาะค่ะเนาะพี่น้องวัดภูหินขาวเด้อค่ะหรือเอิ้นง่ายๆเนาะค่ะเนาะค่ะเอาจั่งใดก็เชิญชวนพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดที่อยู่ใกล้เนาะค่ะจั่งใดก็เชิญชวนมาร่วมบุญนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาอันนี้ก็คือบายศรีเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะส่วนข้างหลังเนาะค่ะที่ว่าได้เฮ็ดถวายเพิ่นเนาะค่ะที่ว่าสิได้ร่วมกันเนาะค่ะส่วนด้านหน้าของเราก็เพิ่นก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ค่ะพากันเฮ็ดภารกิจเนาะค่ะงานไผงานมันค่ะพี่น้องค่ะเอาจั่งใดผู้ใดอยู่ใกล้ก็ขอเชิญเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันที่สี่เนาะวันศุกร์ที่สี่ <laughs> บ่แม่นวันอาทิตย์เดะ <laughs> วันศุกร์ที่สี่เนาะค่ะพี่น้องวันศุกร์ที่สี่วันวันเสาร์ที่ห้าเนาะค่ะเนาะซึ่งเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะเวลาเก้านาฬิกาเนาะค่ะเพิ่นจะได้เคลื่อนย้ายเนาะค่ะแห่ไปขึ้นไปเทิงวัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะวัดภูหินขาวเด้อค่ะเอาผู้ใดอยู่ใกล้จั่งใดก็ขอเชิญชวนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
ทะเบียนรถทะเบียนรถ
เอาทะเบียนรถค่ะโอ้ยผู้ผู้อยู่ข้างๆเพิ่นลุ้นเด้อค่ะพี่น้องลุ้นทะเบียนรถนะคะเนาะเอาเดี๋ยวแอดจะถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาเพิ่นลุ้นทะเบียนรถเด้อค่ะพี่น้องว่าหั่นเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อนครปฐมเนาะค่ะเนาะค่ะเอาจั่งใดพี่น้องคันผู้ใดมักเสี่ยงโชคเนาะค่ะเอาจั่งใดก็แอดฝากเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากเป็นแนวทางเด้อค่ะค่ะอันนั้นก็คือป้ายทะเบียนรถเด้อค่ะพี่น้องเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาจั่งใดแอดก็ฝากขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะแอดคิดฮอดอยู่ค่ะแต่ว่าแอดก็บ่มีเวลาได้ลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาจั่งใดแอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้ออื่นจั่งใดเราก็ค่อยร่วมแห่ขบวนไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แอดก็กราบสวัสดีค่ะ
มันจะมีรถ